สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเฮ้ยตีไม่ได้เลยว่ะทำไมเซิร์ฟนี่มันตีไม่ได้อะ มันไม่สนุกอะ ตีสี่ไม่ได้เออ มาวันนี้มาจะมาเล่นปลากัว ทีเร็วเข้าปลากัวเร็วเดี๋ยวคนมันเต็มก่อน เอาไหนอันที่สองดิอันแรก ไม่ได้ว่ะอันที่สองแล้วกัน
อ้าว
มึงเข้าไหนอะ
ตอนแรกมาแล้วอ่ะ
<laughs> คนมันเต็ม
ตอนหนึ่งอันหนึ่งอันหนึ่ง
ได้ไปนึงแล้วก่อนเราด้วย ตอนนี้กูเข้าเมื่อกี้ดีกว่า ไม่เป็นไร กำลังเริ่มครับกำลังเริ่มตอนนี้ใช้รหัสใน2เวลาที่คิดถึง อาทิตย์เล่นอะไรอะกินเลไหม อาทิตย์กินเลเหรอ
โอ้โห
<laughs> เริ่มแล้ว ลง
ไม่ออกจริงเหรอ
ฮะ
ให้เดา ให้เดา
ก็รู้แหละโรบิกแต่ว่าเล่นมุกไปงั้นแหละมา3 2 1 0วิ่ง บอกแล้ว นี่ด่านนี้โคตรง่ายเลย
โอ้โหไหม
น้ำนี้
เออด่านนี้โคตรง่ายอ่ะ
ด่านนี้ง่ายจังอะ มันง่ายๆเนาะ ด่านนี้ง่าย
ง่ายนะครับ
ต้องก้มหลังพูดตลอดเลย หวานสวานสวานโอ้ยโดงย่านเต็มเลย
อันนี้ยากนะอันนี้ยากนะ
ยากอยู่มันต้องหาที่ลง ที่ดี และต้องสวิงจิงกู้ไปโอ้ไม่เจอน้ำเลย
เออโคตรยากเลย เออด่านนี้โคตรยากอ่ะ
แบบไม่เจอน้ำไม่
ผ่านแทบยาก
เจอน้ำแต่ไม่แต่เม็ดเดียวเลย
เออ
ไม่คือแสงเงามันมืดด้วยไง หาอะไรไม่ค่อยเจอ
อืม
เหมือนตาก็เนี่ยความจำเสื่อมแล้ว ไงกูลงผิดทางตลอดที กูจะลงทางนี้ไปลงทางนู้นเลย
โอ้โหโคตรยาก
โอ้ยมันลงไม่ได้โอ้ยโอ้ย
โอ้แทบร้องไห้เลยอ่ะ
โคตรยากอะ อย่างนี้ทางนี้ปันโอ้ยเอ้ยได้แล้วเลยได้แล้ว
โอ้ไม่ได้อ่ะ
ไม่คือกูมองไม่เห็นอะไรเลยกูสาบาน คือมดแสงเงาคือมันบอกเลยว่าโคตรจ้าไม่จ้าก็มืดมืดตึ๊บเลยอะ
เฮียยาก
<laughs> ทีโอ้ยอย่าร้องไห้อย่าร้องไห้
ไม่ได้
กูใส่มีมแน่เลยใส่มีมแบบร้องไห้อะแว้
มันโคตรยากอ่ะ
ได้แล้วลงน้ำไอ้ด่านที่3ผ่านไปแล้วประตูขึ้นยากเหลือเกินเนาะ อึ๊บ ด่านที่4โอ้แสงเยอะชิบหายเลย ตืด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 ฟับตืดตืดตืดฟับ ฟวงฟวง
ไปเกินถึงด่านที่สี่แล้ว
ใคร เฮ้ย
เองอ่ะ
ฟวงเฮ้ยมีคนเข้าแล้วอ่ะ กูต้องเข้าให้ทัน
เดี๋ยว
กูต้องเข้าให้ทันกูต้องไอ้เหี้ย ไม่เอาอเล็ก
ทำไมผมที่สี่วะ
ฟับโอเคคนที่5ก็ได้วะ เดี๋ยวพี่คนที่5นะครับ
ไอเดไม่ได้
อ้าวชื่อกูไม่ขึ้น
ไม่มีใครที่ห้า
ข่าวว่าบอกที่5แต่ว่าชื่อมันไม่ขึ้น โอ้เกินไป มาอีกตาหนึ่ง หลายตาก็ได้หรือว่าจะเล่นนี้ปะล่ะเล่นนี้ปะ
ไม่เอาหนึ่งอันหนึ่ง
เดี๋ยวมานี่ก่อนเดี๋ยวลองเล่นจะเล่นนี้อันนี้สนุก
อันหนึ่งอันหนึ่ง
เล่นนี้ก่อนก็ได้เล่นนี้ตาหนึ่ง
อันหนึ่ง
เต็ม
อ้าวโห
มาเล่นนี้ก่อนมาเล่นนี้ก่อน
ทีนี้เป็น เจนนี่โกน
อันแรก เต็มไหม
มันกว่า
อ้าวไม่ทันแล้ว โอ้
สี่คนแล้ว
ฮะ เอากำลังเข้า
สี่คน ครับ
โอเคเข้าแล้ว เดี๋ยวรอเกมเริ่มนึงนะครับ ลืมแนะนำตัวเพื่อนเลยอันนี้ใครเนี่ย
ใครก็ได้ครับ
โอเคโอเคตามนั้น โอ้ไร้สาระชิบหายเลย โอ้ยหาจากทีไนท์มาเมื่อกี้แล้วที่แบบว่า อาชีพมึงแบบสุดยอดเลย รอยิงธนูกูทั้งนั้นเลย ฐานก็ไม่กลับ เอ้า ทำไมทีมกูไม่ครบอ่ะ เฮ้ยนายเอาเปล่าเอาเปล่าหาเรื่องเปล่าหาเรื่องเปล่า
อ่ะ
หาเรื่องเปล่าหาเรื่องเปล่า3 2 1ไป3 2 1 go โอ้ด่านนี้อีกแล้วด่านนี้มันบอกเลยว่าชิวๆ
แต่นี้โคตรยาก
แบบ ก็ไม่ถือว่ายากนะแต่มันก็ถือว่าง่ายเหมือนกันได้แล้วเว้ยลง
ผ่านยัง
ผ่านแล้ว
โอ้ผ่านไวเกิน
พอผ่านกันทุกคนแล้วทีเหลือมึงคนเดียวโอ้แพ็กแมนแพ็กแมน
อ่ะ
อาทีด่านแพ็กแมนมันกลับมาหลอกเราแล้ว
โอ้ทำไมอ่ะทำไมผมไม่ผ่านคนเดียวอ่ะ
อาทีด่านแพ็กแมนมันกลับมาหลอกหลอนเราแล้ว แพ็กแมนยากมาก
ไม่รู้ว่า มันเป็น
โอ้
ยากที่สุดที่เขาเคยเล่นมาแล้ว
ฮะ
ที่เขาเคยเล่นมาแล้ว
แพ็กแมนเหรอ
แมนเนี่ยยากที่สุดแล้ว
ก็น่าจะประมาณนั้นแหละ โอ้โอ้โอ้ what the fuck
แต่เราเคยผ่านเนอะเนี่ย
ไม่ค่อยจะผ่านหรอกขนาดนี้
เราเคยผ่าน
ผ่านได้แต่ว่ามันไม่ค่อยจะผ่านในคราวนี้แหละ
ผ่านยากมาก
ใช่ ไม่ยากธรรมดานะโคตรยากอ่ะมันคือแบบว่าบล็อกมันบล็อกกระจกได้ไงแล้วแบบแสงเงาแล้วมันยิ่งมองไม่เห็นด้วย คือพยายามอยู่กลางไว้อะ
เนี่ย
รับ1 2 3แล้วก็หลบทีหนึ่งอยู่กลางแล้วรับ1 2 3 1 2 3อ่ะไม่หลบไปทัน1 2 3อ่ะหลบไปทางนี้แล้วก็ลงไปทางนี้แล้วก็ดิ่งพัสตาโดนกระจกเต็มๆเฮ้ย
ไม่มีคนที่หนึ่งนะ
เฮ้ยมันใช่คนปะวะ ไอที่มันมีขาที่สี่ปะวะเหี้ยมันแบบเกาะที่อื่นเกาะกระจกไว้อย่างเงี้ยเหรอ
โหดเกิน
มันเป็น Slender Man ไอที่มันแม่ Enderman มันเนี่ยวาร์ปเลย
เออ
เป็น Enderman บัววาร์ปเก่งเหลือเกิน โอ้ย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  เฉียบตาย
แค่ปล่อยไม่ผ่าน
แพ็กแมนผ่านยัง
ยัง
กูก็ยังแล้วมึงอยู่ไหนหรือว่าด่านแรกไม่ผ่านเลย
อยู่ด่านนักเรียน
ฮะ แพ็กแมนเหรอ
นี่อยู่ด่านแรกดิอยู่ด่านแรก
นี่มันไม่ผ่านอ๋อรู้แล้วต้องหลบลงตรงนี้ หลบมุม อันนี้รู้แล้วต้องหลบมุมด่านแพ็กแมน
เหรอ
หลบมุมแล้วก็ค่อนไปตรงกลางหน่อย หลบมุมแล้วก็ค่อยๆถอยไปตรงกลาง แล้วพยายามขยับด้วย เอ้ยไกลผ่านแล้ว เห็นน้ำไปแบบ โอ้ยไกลแล้วทีตรงมุมมันว่างเยอะ
ต้องใช้บั๊กแล้ว ต้องใช้บั๊กมาดันแพ็กแมน
เอานะมันใช้อะไรนะ
ดันแพ็กแมนแล้ว
โคตรยากอะ ไกลผ่านแล้วกูขอลงกลางแล้วกันฟรีชิมในฮาร์โมนีอาทีอยู่ด่านแพ็กแมนมา3 นาทีแล้ว
เนี่ย
เออ3 นาทีแล้ว ด่านแรกประมาณ30 วิด่านแพ็กแมนประมาณ3 กว่านาทีแล้ว
ไม่ผ่านกันได้ไงวะ
เออ ยอมแพ้
มาด่าน3แล้ว
กูยอมแพ้ ไปด่าน
ด่าน3แล้ว
แพ็กแมนกูยังไม่ใกล้ผ่านแล้วใกล้ผ่านแล้วหมอมันจะอยู่ค่อนซ้ายนิดนึง
ด่าน3ยังยากอะบอกเลย
อุ้ยเอ้ยเออทางอ้าว
ดูด่าน3กว่าจะลงได้อะ
อาทีมาเล่นนี่มั่งอาทีมาเล่นนี่มั่ง
เล่นหน่อยเนี่ยไม่ค่อยเลย
เอามาก่อนเร็วๆ
ไหน
อยู่นี่
ถ้าเล่นอันนี้ตาหนึ่งเราก็มาเล่นแพ็กแมนเลยอ่ะ
ฮะ
ไหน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 
มานี่ตามมา เล่นนี้เล่นนี้ไก่ เอาแรกเอาแรกเร็วๆ
ไก่ เออ
รอเกมเริ่มก่อนนะครับโอเคครับรอเริ่มสัก โอเคครับรอเริ่มสักแป๊บนึงเนาะอันนี้เป็นด่านแบบว่าเราต้อง มีพลั่วมาให้แล้วเรากดคลิกขวามันจะปา snowball ไปนะใช่ไหมที
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ ไม่เคยเล่นใช่ไหม
เคย
เคยแต่ว่าจำไม่ค่อยได้
ไม่เล่นนานเกิน
มา เดี๋ยวเตรียมก่อน หวังว่าจะใช่นะ รอเกมนานด้วย3 2เป็นรูปดอกบัวเลย ใช่ไหม ชัดเจน พร้อมกูขออยู่ข้างบนสุดไว้ก่อน ความปลา TNT กูความปลา TNT ได้ทุกเมื่อ กูขออยู่กลางไปแล้วทีกูไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้ว ทียังอยู่บนสุดไหมอยู่บนสุดไหม
ตอนนี้เขาอยู่ชั้นสอง
เขาอยู่บนสุด จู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  จูจู โคตรมัน ต้องอยู่ขอบๆไว้เว้ย เฮ้ยตอนนี้บนสุดเหลือ 3คนบนสุดเหลือ3คนคือเขาแล้วก็ใคร2คนไม่รู้
ตอนนี้อยู่ชั้นแหละ โอ้ยังอยู่บนสุดเลย
โอ้ อ้าวตกมาชั้น3ตกมาชั้นสุดท้ายเลย
เขาอยู่ชั้นสุดท้ายเนี่ยโอ้ตกตายเลย
กูอยู่คนสุดท้ายกูอย่าไปตายทีกูอย่าไปยอมตายง่ายไอ้เล็กอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งไอ้นายยิ้ม
อันนี้วิ่งอย่างเดียวอ่ะดูดีดูดีครับ
อุ้ย ขอเราต้องเคลียร์บล็อกให้หมด อย่างนี้ดิ มาไอ้ตีฟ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  ไอ้ตีฟรอด ไม่หรอกส่วนใหญ่อะประมาณ 50% อะมันจะร่วงเอง กูขอทำลายตรงนี้ก่อน มาครับโอ้
เน็ตจะล่วงแล้ว
หลบหลบเฮ้ยไม่ร่วง อะไรวะจีกดกระดาษไหม
ฮะไม่ใช่กดสลามบอล
ได้ไปขอหามินิเกมบ้างขอหามินิเกมอื่นก่อน
เอ้ามินิเกมเดิม
เดี๋ยวนี้รอก่อนดิ จะอันไหนที่มันใช้ขวานนะ มินิเกมอาชีเล่นมินิเกมเดิมแล้วมาเล่นมินิเกมสีด้วย ได้มา
แปดคนแล้ว
แปดคนแล้วดิ ก็มาเหมือนกันเนี่ย3 2 1ปิ้ง มากูอยู่หลังสุดเลยอะ เอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่าสู้เปล่า
ไหนกระโดดดิกระโดด
ตอนนี้เขาเอาจริงแน่นอน
เหรอ
เฮ้ยไอ้ติ๊บมึงไปเลย ติ๊บทำนี่มาติ๊บทำอย่างนี้ทำไมฮะไม่มีใครทำตามหรอกฮะเออ กูก็ทำเลย ไปเลยอ๋อคือต้องดูเวลาได้เวลาขึ้นปุ๊บมันจะมาเดินได้เลย
โอ้
โอ้โอ้ด่านนี้อีกแล้วเนี่ยด่านนี้กูเจอหลายรอบแล้ว
เอออย่างยากอ่ะ
ไม่ยากเราคือต้องพยายามลงข้างล่างไว้มันจะว่าง แล้วก็จะกลับลงน้ำไม่ทัน
เหรอ ได้ยัง
ยังใกล้แล้ว หมายถึงว่าใกล้ใกล้หมดความอดทนแล้ว แม่งบางคนแม่งผ่านได้ไงวะบางคนก็ไม่ตายเลยเนาะ
อืม
มาแล้ว
เขาเล่นกินแล้วไง
น่าจะแบบเล่นมา2-3 ปีแล้วไง เขาก็เลยแบบผ่านกันเยอะ โอ้ยด่านนี้สบาย โอ้สบายจริงด้วย
ถึงด่านสองแล้ว
ด่านสองดิ ถึงยัง ถึงยังด่านสองอ่ะ
ถึงแล้ว
โอ้ยตายหลายรอบแล้ว โอ้ยเหลือละหนึ่ง เหลือละหนึ่งเหลือละหนึ่ง เหลือละหนึ่ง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 
เขาจะเล่นเล่นแบบโหดแล้ว โหมดก๊อตแล้ว
ฮะ
เขาจะเปิดโหมดก๊อตแล้ว
วันหนึ่งวันหนึ่ง ซีโฮโอ้แสงเยอะชิบหายเลย สว่างจังจ้าเลย เพลงเฮียอะไรของกูเนี่ย เพลงที่กูแต่งเองนะ
หมดก๊อต
เธอก้มลงและถอดกางเกงออกซะ โอ้ what the fuck กูเจอแต่อะไรวะเนี่ยโอ้ย อาที โอ้ อยากจังหู้ อยากจังหู้อยากจังหู้ โอ้ลงเกมกติกาเลย เฮ้ย เฮ้ยเก่งจังวะเฮียใครเข้าวะ
ไม่รู้
เดี๋ยวดูนะกูจะให้ฝึกเป็นพระอาจารย์กู พระอาจารย์ธรรมชโย ใครวะเฮีย อุ้ยเกือบ
ไม่รู้
ตาย ตาย แน่ ติดกระจกข้างๆเฉยเลยเฮีย ปุ๊บปุ๊บโดนนาฬิกาโดนจริงด้วย
นี่ถึงด่านแล้ว
การสี่ครับ
โอ้โหโหดเกิน
โหดบ้าอะไรจะตายอยู่แล้ว
เดี๋ยวยอมมี
อ๋ออย่างนี้นี่เอง อ๋อมีสูตรแล้ว
ไม่อยากเล่นแล้วอ่ะ
กูก็ไม่อยากเล่นมันก็เลยที มึงก็เล่าให้กูเล่นเหลือเกิน
กูอยาก ไม่รู้กูไม่ต้องโดดแล้วอ่ะ
<laughs> เฮ้ยเกือบโอ้ยไม่น่าขยับเลย
เน็ตอยู่ไหน
อยู่ด่าน4ครับ ผ่านแล้ว
ตอนนี้เน็ตกำลังจะเดินเข้าไหม เอาเดินเข้าแล้วเดินเข้าไปแล้ว
ด่านสุดท้าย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  ตาย
ไปไงครับ
โอ้เล่นยากที่ผายเฮ้ยมึงเข้าแล้วเหรอเข้าแล้วนี่หว่า กำลังลงกำลังลงกำลังไปโอ้เชี่ยไอสัตว์เอ้ยติดน้ำแข็ง ไปแล้วอยู่นิ่งๆเลยกัน
ไปดูว่าใครจะเข้าที่
ลงฮึบซ้ายขวาหน้าหลังตรงกลาง360องศาไปฮึบลงขวา วายตายเหี้ยตาย
นี่ก็คือท็อปไปต้องมาดูกัน
ไออเล็กอย่าเพิ่งเข้า อาจิบฮาวฉีดฮาวปีด
นี่
มาแล้วอ้าว
มา อ้าว
ทำไมไม่กูเข้าประตู แค่นี้เอง อะไรวะอ๋อมาเล่นไอ้นี่ก็ได้เนี่ยบอกไอ้สีเนี่ยบล็อกปาร์ตี้เนี่ยอันแรกเลย
ผมไม่ค่อยอยากเล่นเลย
เล่นเถอะ สนุกดีออก
แบบที่เกียจแบบที่ยากที่สุดแล้ว
<laughs> ก็ยากสิ มี map อะไรบ้างที่มันไม่ยาก
อันนี้เล่นสองตาแล้ว
ฮะ
อันนี้เล่นสองตาแล้วก็ไปเล่นอันนั้นอ่ะ
เล่นอะไร ที่บอกกันเหรอ
เล่น ปกติเนี่ยแล้วก็ไปเล่น แบบลงต่อ
โอ้ย map ลงเล่นเยอะแล้วทีมันเบื่อ ทีว่าจะได้บล็อกอะไร อ๋ออยู่นี้พอดีเลยบล็อกโคตรเยอะเย่เย่อะเจอ้าว
อ้าว
อ้าวอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยกูว่ากูยืนตรงแล้วนะ
บะบะบะ
เอาใหม่กดกระดาษกดกระดาษกดไม่ได้ กดสลามบอลออกแล้วกดเข้าอีกทีนึง อะไรวะ44วิจบเลย กดเลข 3คน 3คน
ไม่อยากหอน
อะไรวะ เล่น44วิแม่งจบเลย
มีอย่างเยอะเลยเน็ตบอก
แบบโอ้กูว่าใจเลยกูเห็นแล้วตรงตรงเลย ปุ๊บผับล่วงหมดเลย <laughs> มีคนชนะคนเดียวแสดงว่ามันล่วงหมดเลยดิ หรือแบบหรือแมปมัน error ไป ก็จำได้แล้วว่าได้สีน้ำตาลอะแบบยืนตรงแล้วอะเทียบสีใช่เลย ปุ๊บผับมึงร่วงหมดเลย
ไม่รออะไรเลย
ไม่ปรึกษาอะไรกันสักคำเลย10 วิสุดท้ายนะครับ หมดเลยว่า ปวดมือตอนนี้ มาอาจจะจะพอจะเชื่อนะเฮชิมนะจะขันชิมนี่นี่แหละสีน้ำตาลแล้วที นี่โอ้ไม่ทันว่ะ
เอ้า โอ้โห
อ๋อสีนี้เหรอวะ
เล็งผิดอีกเลย
ไหนดูคนอื่นเล่นดิ
เออ
ดูว่าเขาเล่นเนี้ย
เอากระดาษกระดาษกระดาษ
เดี๋ยวเพิ่ง เอากระดาษเหรอได้
โอ้โห
<laughs> กำลังดูคนอื่นเล่นเลย แล้ว สีดูว่าสีไม่ใช่อาถรรพ์นานเนี่ยสีนี้จริงด้วย
เริ่มแล้วเหรอ
เย่ อันทีบอกเลยว่าแสงเงาเทียบสียากเพราะว่ามันมีเงาบังอยู่ไงมันก็เลยเทียบสีไม่ค่อยได้
เอ้าเขายืน อยู่นี่ เมื่อกี้เขาเล่นรูบิกอยู่
เฮ้ยเอ็งตายไหมเมื่อกี้
ตายดิเขาเล่นรูบิก
อ๋อไม่เป็นไรเขายังอยู่เขายังอยู่ไอ้ดูเขาอยู่ปะ
ถ้าเขาไม่เล่นรูบิกเนาะ
ไอ้ดูเขาอยู่ไหม
ดูอยู่
เขียวเขียว เออทัน เขียวสี่5 จุดหนึ่งอะ สีเฮียแล้วเนี่ย เอ้ยลงไม่ทันว่ะ เดี๋ยว
กระดาษ
ก็ได้
เล่นอีกตาหนึ่งแล้วไปเล่นไอ้กระโดด
นาทีเล่นอีกตาหนึ่งแล้วไปเล่นอีกมินิเกมนึงป่ะมันจะได้เหลืออีกมินิเกมหนึ่งไง ทึบ จะฝ่ายพีไปนะคืออันนี้คือไอ้บอยเอ็มซีนะครับเซิร์ฟบอยเอ็มซีแล้วสีเขียวกูอยู่ไหน
มาแล้วมาแล้ว
อุ้ยไม่ทัน
เอ้า เขาเอาสีเขียวสีเขียวเข้ม
<laughs> ไปทีมากดออก แล้วก็ไป เข้าวันนี้ตามมา อันริมสุดเลยอะริมซ้ายสุดอะ
ตายสุดมันไม่มีคนเล่น
มี7 คนแล้วเนี่ย3 2 1ไอทีเข้าไม่ทัน
นี่หรอ เอ้า
ไปเลยขอเล่นก่อนแล้วกันนะ
อ้าว อืม
วับ สวย เอาอะไรนั่งกูออกก็ได้ มานั่งกูเข้าใหม่โอ้คันนี้ก็ยาวเลยดิ
เล่นแบบกระโดดอันนั้นตาเดียวพอขอจะนอนแล้ว
ครับตาสุดท้ายแล้วเนาะไปทีไป มากระโดดเอาแรกเลย ทันไหมทันดีกว่า ตาสุดท้ายแล้วนะผมจะไม่นอนแล้วด้วย ง่วง <coughs> มา โอเค จะเริ่มภายใน10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0ไปเลยไปไม่ได้ไปเลย กระตุก
เฮ้ยอันนี้อะไรวะ
โอ้ what the fuck เฮียอะไรวะเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
กูเกือบอ๋อด่านนี้กูเคยเจอแล้วเพราะกูจำตัว Y ตัว L ตรงนี้ได้
อะไรวะเนี่ย
ด่านนี้ กูไม่ค่อยเจอหรอกแต่ว่ากูจำมันได้กูโดนหัว Y ตายหาชิบหายเลย
อะไรวะเนี่ย
นาทีกูจำได้เลยกูโดน ไอหัว Y ไม่มีหางตายบ่อยมาก
เนี่ย
เออชึบได้แล้ว ไม่มีทางขึ้นครับ มี ว่ายน้ำเอ้ยว่ายน้ำได้ว่ะลืมไปว่ายน้ำได้ <laughs> โคตรเร็วเลย อันนี้
โอ้โหนี่คือ
กูว่ายน้ำได้ เรียบร้อยด่านสองครั้งเดียวผ่าน ครั้งนี้ผมเก่งครับ มา ใหญ่มุมใหญ่มุม แมงมุม
ใครไม่รู้เลยไปทางไหน
แมงมุม แมงมุม what the fuck ฮะ
แมงมุมไม่รู้ยังไปทางไหนเลย
โอ้ Jesus กังฟู
มันมีเยอะจัดอะแมงมุมอะ
เฮ้ย
โอ้โหพระเจ้าจอร์จ
โอ้โห ไอ้เหี้ยพระเจ้าวะเนี่ยพระเจ้าสั่งมาเกิดเล่นเกมนี้วะเนี่ย
เออ
พระเจ้าไม่สั่งมาเกิดเล่นเกมนี้แน่เลย
เจ้า เจ้าคนที่สองก็ยังมาเลยขาวเข้ามา
<laughs>
เจ้าจอร์จยอดมาก
เหี้ยแม่งสร้างมาเล่นเกมนี้แน่เลย ไม่แต่เกมไม่ตัวอาจจะกากก็ได้ อะไรโอ้ยผ่านแล้วเยี่ยม
พระเจ้าจอร์จยอดมาก
อเล็กซ์อเล็กซ์ไม่อเล็กซ์อเล็กซ์ นาทีอยู่หน้าเลย
ได้แล้ว
ด่านนี้แม่งคุ้นๆนะด่านเฮลเนี่ย
อย่างยากเลยด่านเนี้ย
อยากนิดนึง ต้องตาไว
แค่นี้
ผ่านไหม
ไม่ทันอ่ะ
ตาต้องไว ตาต้องไวประสาทต้องเร็ว
ตามไป
ไฟมันลายตาด้วยไงไฟอะ ผ่านแล้ว
โอ้โหนี้
ว่ายน้ำได้เร็วว่ะ ด่านนี้แล้วเหรอวะด่านนี้ตั้งด่านจบตลอดเลย
นะ ดันแหละ
ด่านบล็อก
ผมยังไม่ผ่านเลยอ่ะ
มึงมาดูแล้วกันด่านสุดท้ายอ่ะ ขอโทษทุกคนผมตด
ยังไม่ผ่าน โอ้โหยากเกิน
กลางคลิปเลย โอ้โอ้ผ่านแล้วเออ ทันคนสุดท้ายคนสุดท้าย เฉียบ เย่
นี่คนสุดท้ายเหรอ
โอ้ เออกดสุดท้ายพอดีเลยกดออกมากดสลามบอล
ใช่เหรอทำไมเขาไม่เห็นชื่อเองอะ
ไม่เห็นหรอกคนสุดท้ายมันเข้าไง อาจีเอามาข้างนอกยัง มาหันมาหาเขาก่อนหันมาหาเขาก่อน
ออกมาแล้ว
อาจีมาหันมา จี
หันมาแล้วเนี่ย
ผมก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับครับที่เขา ครับขอครับ